แกงหน่อไม้ยามเที่ยงพี่น้อง จ้าเร็ว
จ้าไหมลูก
สบายดีจ้า เอฟซี
สบายดีเด้อ
ข้าวแม่น้องเกด
สบายดีเด้อจ้า
ข้าวง่าย แกงหน่อไม้แซ่บ
สบายดีดีๆเลย สู้ๆดีๆเลย
จ้าเร็ว
ฮะ คั่วให้ สาวต้อยเพิ่นไปหาผัวเพิ่น บ่อยู่เฮือนเนาะ เออ คือว่า น่าเหรอ น่าเหรอ
ไม่ใช่
มาพี่ลูก มาสบายเลย
จ้าเร็ว
มาคือ มาคือบังกล้องเลย มาคือยังมา เอาลงไป โทรมาให้มีสัญญาณ เริ่มโทรศัพท์ในนี้มีสัญญาณแล้ว เขาโทรกลับมา
มันเยอะโทรมา
โทรกลับมามีสัญญาณ สัญญาณมันบ่พอ โทรศัพท์ ต้องการสัญญาณปกติแล้วตรงนี้บัดนี้ สัญญาณบ่พอมันดื้อ
ขอใช้เวลานวด
ขอคำครอบนี้ แซ่บเนาะ
แกงใส่บวบ บวบหอม
เบิ่งข่าวพี่น้องเอ้ย เบิ่งข่าวจิตตกนำ
เสียใจนำพี่น้อง
จิตตก
หลายคนเนาะ
มันหลายเกิน
เด็กน้อยก็ซ้ำกับเด็ก ซ้ำก๊อฟเนี่ย เด็กน้อย
ซ้ำน้องก๊อฟพี่น้อง
หมู่จักแถวเนาะ
ใช่
ยกคันนะ
อ่ะ
มาได้แม่
มา คันข้าวบ่เจ้าคัน
เด้เอ้ย
โอ้ย
โดย
ขึ้นไปเอาขนมเด้อ
อ่ะ
เออเออเออจังไหน
น่ะ
อยู่หอแจ้งแล้วมีจุดน้อยนั่งเบิ่งแล้วถามมาเด้อ
โดยโดย
เราจะเอาให้ดอก
โดย
เอาขนม
ขนมบอกขนม
แล้วบรินี่หัน
อืม
ใส่แล้วบริรถฮะ
แล้วจะใส่ก็ได้
โอ้ยมัน
ข้ามันนั่งลิ้นแน่
โอเค
มันแบบเฮียนดิ
ทำมาเอาเรื่องกัน
บ่สิไปซื้อเครื่องให้ครูบา
เออข้าวเยอะ
มื้อนี้มีเวียก
อืม
มีเวียกหลายมื้อนี้จะได้มื้ออื่นกะ มีมื้ออื่นก็มีเวียกอีกมื้อแล้วใกล้เข้าพรรษาแล้ว
เออแม่และไก่ออกพรรษามันเวียกบ่อึดได้เวียกลิ้นได้
เดี๋ยวจังหน่อยเข้า อิ่มจะขึ้นไปเอา
เออ
มีบุญวะ
เอาภาษาเด้
เออขนาด
นี่นะขนมนะ มีบุญวะ
มันมีบุญแล้ว
โอ้ยไปให้ไปนี่อะไรมันโฮมไว้
เพื่อจะเอาให้
เอาไปเอา
ไปขึ้นไปเอา
รถอะไรรถด้วย จะไอ้ต้อยบ่เอาไป
ก็คุยกับเราไปแล้ว
ใส่ขนม
จับขนม เอาแล้ว
เออแม่นั่นเราอีตายเลย
จากแล้วเนาะ
บ่ใส่ก็ได้แล้วมาสินั่นไว้ฮะ ลิ้นหกแล้วฮะ กลมตุกฮะ
คนใจดีเอ้ยมาลงเอามาบอกเลยใจดีนะ
เสือว่าอืม
เจ้าคันขึ้นมาพี่น้อง
บอกเราไปเอาขนมพี่น้อง
อืม
วันนี้เป็นไก่เข้าเฮือนจะเข้าเฮือนเพิ่น เข้าไปหากันอยู่เฮือนเพิ่น
ต้องไปเรียกให้ใบนั่นก็ขึ้นยับจิ๊ก
ไอ้ตัวโทรไทยหมอเห็นแล้วแล้วอ่ะ
มันบ่เชื่อ
คำแล้ววะ บออีเน่เมาค่ะไปเชียร์เขาเลย450,000ไปแหละ ได้มาแล้วยังมีเวลาไปผ่ายังบ่ดอกได้หิน เออ แล้ว ยังมีเวลาออกในหิน
พระมากขนส่ง
บอกมันก็ออกไปในหินแล้วอย่าลืมภาคมาก เออก็ไม่เดือหมกไก่
ลูกมาเลย
เออเนาะเป็นสองมา มันหล่นเหรอ เป็นสองมา
แต่วานนี่ไม่เตะกับแกงเสร็จป่า
อืม
กับกินผักเจ็บเจียว
ว่านเพิ่นเซฟเอาแกงหน่อไม้เนาะ
แกงว่าใส่ผักเชฟว่า อืม ทำไมวันไหน
ไม่ก็เทศ
แล้วของยายนาง ครับ
ไปบุญมาว่าเนี่ยเขาแกงไม้เขากินแกงปลา
เชฟเนาะ
บ่กล้ากินหลายพี่น้องเกรงใจเจ้า
พักบ้านน้อย
เฮาแบบไปถือเรื่องไป
อืม
เกรงใจ อายเขา
ไปแล้วมันนอกมันหน้าแล้วไปแล้วเขาเอิ้นกินข้าวแต่บ้านเฮา
เขาเฮ็ดมันหักแค่
อืม พอได้แค่โคตรมากเขาเอิ้นเรากินข้าวพอได้กินเขาก็ย่อพี่น้อง
มันทำมันคือบอกครับ
ย่อให้กิน
ข้าก็
หาว่าบ่ทันได้กินข้าวกันย่อน่ะ
เกรงใจ
อืม เพิ่นเฮ็ดหลายเพิ่นเฮ็ดอะแกงหน่อไม้บักหลาย
ทั้งมือคนหลายคน
หน่อไม้เป็นไข่ด่านเลยนะ
3,000 กว่า
3,000
กลัวอีกคนติดตามช่องเธออีก
หน่อไม้
3,000 3,000 ปลาย
สามสิแกงยามแรงพี่น้อง
อืม
แกงค้ำคน
ให้คนมากค่ำ
แกงกับปลาเอาพี่น้อง
แล้วหาใส่
เมื่อเดียว
ถามเขาว่า แบบบ่เกินคำนะคำหลามาแต่เพื่อนเพิ่นเพื่อนมามี
ไปแล้วเป็นงานมาอึดไปแล้ว
แต่เนี่ย
ทีนี้เขาว่า
ตัวนั่นแหละ ครูบาเพิ่นไปตอนแค่
อืม
มีงานเนี่ยมาแต่เพื่อนอีกต่างหาก
พอได้ไปเที่ยวแล้วเพิ่นตอนเนาะ
แต่
พอได้ไปรับชมไปลิ้นไปเยี่ยมยาม
เพื่อยำแรงเพื่อ
หาตอน
มันยังออกอยู่
ใครเอาผ้าปอกผ้าป่าไปแล้วตอนบ้านตอนเขตตอน
เดี๋ยวนี้มันป่งอยู่หรือไม่
บ่ตัวนึงไปฟ้องไปแล้วก็ บ่มีหรอก
อืม
มันแล้วนอกมันยาวอ่ะ
เขาใช้เวลาตรงนี้เลย อืม
มันบ่มีสัญญาณอะไรหน่วย หน่วยแดงได้หน่วยนี้บ่ได้
หืม
ไป
หืม
มันใครเห็นมึง
สัญญาณเฮ็ดหมู่มาฮะโอ้ย
สัญญาณเฮ็ดโม่
อืม
เดี๋ยวจะจัดการสัญญาณมึงเนาะ
อืม
อ่ะ
ไปเบิ่งในแม่ค้ามันก็ยังฮะไปเบิ่งนู้น
เบิ่งไม่ค่าไป
นู้นมันห้องฮะ
เอามันมาไต่ไป
แล้วก็ยังเลยมันห้องฮะ
ไม่ได้ห้องฮะ
มันบอก
บ้าไปแล้วก็ยังมาไต่
ไปบ่คุณหาจัวเอาขนมเนี่ยจัวบ่ขนม
รีบไปไปนั่น เอาน้อยรีบไปค่ะให้บักนั่นไปแข่งแดง ก็แบงเผาได้ถึงขั้นเผาเยอะได้ ได้7 นาทีเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่เท่าดีถามเจ้าหน้าที่
เอา
มันอีบเลย
เจ้าก็อีบไปอีบแล้ว
อืม
ออกแล้ว
อืม
สองยกนี่ไปกินแล้ว
เออหาไปกินเนี่ย
เกี่ยวกับน้ำไม้
เขาเห็นบ่
เห็นบอกไม่ข้ามค่ะ เออ
อืม
หืม
ตรงหน่อย
สองหัว
เอาไตแหละ
บวกสองหน่วย
ใช่ไหมข้ามค่ะ
เจ้าเห็นไม่ได้ลงเบิ่ง
ไปไปคือบ่ครับ
เบิ่งเนื้อไม่ข้าม
อืม
สองหน่วยบ่
มาหาเหือใจแน่ ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดด้วยจ้านี่ก็ว่าสบายด
ช่องแม่น้องเกดเลยจ้า
ี